สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่ทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมมิงไคอา โดยหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหากาพย์ความเทพของประเทศเกาหลีเหนือ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในคลิป ผมอยากขอให้คุณผู้ชมกดไลค์กับคลิปนี้ เนื่องจากมันมีความสำคัญกับช่องเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ หากเราพูดถึงประเทศที่ประชาชนถูกกดขี่มากที่สุดในโลก ผมเชื่อว่าหนึ่งในประเทศที่ใครหลายคนนึกออกเป็นอันดับแรกๆ คงจะหนีไม่พ้นประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งพอเอาเข้าจริงๆ เราก็จะรู้แค่ว่าผู้นำของพวกเขานั้นเป็นเผด็จการ แต่หารู้ไม่ว่าที่จริงแล้ว มันมีรายละเอียดยิบย่อย ที่ถ้าเราเจาะลึกลงไป ต้องพบว่ามันเป็นอะไรที่พีคสุดๆ และในคลิปนี้ผมจะขอยกเอาตัวอย่างบางส่วน มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ลองรับฟังกันดูครับ ว่าข้อมูลต่างๆในประเทศเกาหลีเหนือนั้น มันเหมือนกับที่เรารับรู้และมองจากภายนอกหรือไม่ เริ่มกันที่อย่างแรก เกาหลีเหนือได้ส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบดวงอาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพวกเขาทำสำเร็จตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 2014 โดยข้อมูลทั้งหมดนี้ได้ถูกนำเสนอผ่านทางสำนักข่าวกลางของเกาหลีเหนือ ระบุว่านายฮุงอิลกอง อายุ 17 ปี ได้เดินทางไปยังดวงอาทิตย์ ด้วยยานอวกาศที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ซึ่งเขาปฏิบัติภารกิจนี้ในเวลากลางคืน โดยใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้ นายฮุงอิลกอง ยังเก็บเอาตัวอย่างของแสงพระอาทิตย์บางส่วน มามอบเป็นของขวัญให้กับท่านผู้นำคิมอีกด้วย ซึ่งความสำเร็จครั้งนี้เรียกได้ว่าเกาหลีเหนือก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางอวกาศไปไกล จนนาซาต้องนอนร้องไห้กันเลยทีเดียว ตามต่อมาด้วยความสำเร็จทางการกีฬากันบ้าง เพราะในปีเดียวกันนั้นเอง เกาหลีเหนือได้แชมป์ฟุตบอลโลก ด้วยการเอาชนะบราซิลไปด้วยสกอร์ 8-1 โดยข่าวที่ว่านี้ก็ได้ถูกนำเสนอผ่านทางสำนักข่าวกลางของเกาหลีเหนืออีกเช่นเคย แม้ว่าในความจริง พวกเราทุกคนต่างก็รู้กันดีว่า แชมป์บอลโลกในปีคริสต์ศักราช 2014 นั้น เป็นของประเทศเยอรมนี ที่เอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ 1-0 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ นอกจากนี้ยังมีข่าวแปลกๆที่ว่า กลุ่มนักโบราณคดีของเกาหลีเหนือ พบซากยูนิคอร์นใกล้เคียงกับวัดเปียงยาง ซึ่งซากที่ว่าอยู่ห่างจากวัดออกไปเพียง 220 หลา ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดสงสัยว่าพวกเขารู้ได้อย่างไร ว่ามันคือซากของสัตว์ในตำนานอย่างยูนิคอร์น คำตอบก็ง่ายมากครับ เพราะบริเวณนั้นมีข้อความที่ถูกแกะสลักเอาไว้บนก้อนหิน เขียนเป็นภาษาเกาหลีว่ารังยูนิคอร์น ง่ายๆแบบนั้นเลย โดยข้อมูลทั้งหมดนี้ สถาบันวิจัยสังคมศาสตร์ของเกาหลีเหนือ เป็นผู้ออกมาให้ข้อมูลผ่านสำนักข่าวกลางเจ้าเก่าเจ้าเดิม เนื่องจากรายการทีวีของประเทศเกาหลีเหนือนั้น มีตัวเลือกให้ชมแค่เพียงช่องเดียว และจากการค้นพบรังยูนิคอร์นในครั้งนี้ นำไปสู่ยาวิเศษที่สามารถรักษาได้ทุกโรค มันถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าคำดังทู ซึ่งสกัดมาจากโสมชนิดพิเศษ สามารถหาได้จากรังของยูนิคอร์นเท่านั้น โดยใช้สำหรับรักษาโรคร้ายแรงต่างๆ อาทิเช่น เอดส์ เมอร์ อีโบลา แม้กระทั่งไข้หวัดนกก็ยังเอาอยู่ เรียกได้ว่าวงการแพทย์ทั่วทั้งโลก ถึงกับต้องตะลึงอึ้งไปตามๆกัน นอกจากนี้ยังมีรายงานอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ประเทศจีน คือประเทศที่มีประชากรมีความสุขมากที่สุดในโลก โดยมีคะแนนเต็ม 100 คะแนน และลำดับที่ 2 ตกเป็นของเกาหลีเหนือ ด้วยคะแนน 98 คะแนน ตามติดมาด้วยคิวบา อิหร่าน และเนเวซุเอลา ซึ่งจากข้อมูลที่แท้จริงของประเทศลำดับหลังๆนั้น มันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง ฟังมาถึงตรงนี้บอกเลยครับว่า ข้อมูลต่างๆที่ผมหยิบเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น คือข่าวจริงๆที่ถูกเผยแพร่ในเกาหลีเหนือ และถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องทั้งหมดยังพีคไม่พอ เราไปรู้จักกับความสามารถของผู้นำคิมกันต่อเลยครับ ว่ากันว่าผู้นำของประเทศเกาหลีเหนือนั้น เป็นคนเก่ง ฉลาด มากด้วยความสามารถ จัดได้ว่าเป็นวีรบุรุษในตำนานกันเลยทีเดียว ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ได้ถูกระบุไว้ในหนังสือเรียนของการศึกษาภาคบังคับ ว่าท่านคิมนั้นสามารถขับเรือยอชต์ได้ตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ต่อมาเมื่อท่านคิมอายุได้ราว 9 ขวบ ได้มี CEO ของบริษัทเรือยอชต์ชาวต่างชาติ เดินทางมาเยือนเกาหลีเหนือ ครั้งนั้นท่านคิมสามารถขับเรือเอาชนะ CEO ดังกล่าวได้อย่างง่ายดาย ซึ่งคาดกันว่าความสามารถเหล่านี้ได้ถูกสืบทอดผ่านทางสายเลือด มาจากผู้เป็นบิดาซึ่งเป็นผู้นำเกาหลีเหนือคนก่อน ย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1994 สำนักงานข่าวในเกาหลีเหนือได้รายงานว่า ท่านคิมจองอิลได้ทำสถิติในกีฬากอล์ฟโดยโฮลอินวันไปมากถึง 11 หลุมจาก 18 หลุม ทำสกอร์รวมไปทั้งสิ้น 38 อันเดอร์พาร์ โดยทั้งหมดที่กล่าวมานั้น มันเป็นการเล่นกอล์ฟครั้งแรกในชีวิตของเขา นอกจากนี้ความสามารถด้านการทำอาหารของท่านคิมก็ยังไม่เป็นรองใคร เพราะเจ้าแฮมเบอร์เกอร์อาหารยอดนิยมของคนทั่วโลก นั้นได้ถูกคิดค้นขึ้นมาจากผู้นำคนก่อนของเกาหลีเหนือ โดยทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้น ใครต่อใครก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องขำๆ ที่เล่นเอาเรากามค้างกันเลยทีเดียว แต่มันก็เป็นตลกร้ายที่เกิดขึ้นจริง เพราะสำหรับคนเกาหลีเหนือแล้ว พวกเขาเชื่อหมดใจ ลองคิดกันเล่นๆดูนะครับว่าถ้าคุณเกิดขึ้นมาในห้องเล็กๆห้องหนึ่งโดยที่ไม่รู้จักกับอะไรมาก่อนเลย จู่ๆมีคนเดินเข้ามาในห้องแล้วบอกกับคุณว่าปากกาแท่งนี้คือดินสอ คุณก็จะเชื่อแบบนั้นและเข้าใจแบบนั้นตลอดไป ก็จบไปแล้วนะครับกับมหากาพย์ความเทพของประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่สามารถหลบหนีออกมาจากประเทศปิดตายประเทศนี้ได้สำเร็จ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ให้แล้วที่มุมขวาด้านบน และสำหรับท่านใดที่มีความคิดเห็นอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าเรื่องถัดไป และอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของช่องย้อนหลังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ